วันนี้มาเฉลยนะครับในเรื่องของหลายคนอยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าธาตุประจำตัวของเราเนี่ยคนเกิดปีนักษัตริย์ใดๆของจีนเนี่ยเขาใช้ธาตุอะไรและสีอะไรกันบ้าง หลายคนกังวลนะเวลาจะไปซื้อกระเป๋าสตางค์บ้างไปซื้อเสื้อผ้าของใช้บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับก็มาพูดกันถึงเรื่องของสีประจำธาตุนะครับวันนี้ผมมาคลิปนี้จะมาเรื่องของคนธาตุดินนะครับคนธาตุดินก็ได้แก่คนเกิดปีมะแม ฉลูมะโรงแล้วก็ปีจอ ฟังให้ดีนะฮะคนเกิดปีมะแม ปีฉลูปีมะโรงนะครับแล้วก็ปีจอสี่ปีนี้นักษัตริย์นี้เป็นคนธาตุดินครับคนธาตุดินนั้นสีนะครับที่ประจำตัวเขาเองคือสีเหลืองฮะถ้ามีกลุ่มสีเหลืองครีมครีมสีเหลืองอ่อนๆสีอะไรก็แล้วกันที่มีสีเหลืองแตกเข้ามาถือว่าดีนะฮะแต่ตัวเสริมจริงๆกลับกลายเป็นสีแดงครับสีแดงเป็นสีนะครับอ่าเรียกว่าเติมเสริมนะครับในเรื่องของคนธาตุดินเขาเรียกเติมธาตุนั่นเองเพราะไฟเกิดดินภาษาจีนครับไฟก็คือสีแดงนั่นเองส่วนสีต้องห้ามของคนเกิดนักษัตริย์กลุ่มธาตุดินนี่คือสีเขียวเขียวเยอะๆไม่ดีครับเช่นกระเป๋าสีเขียวบางคนจะซื้อกระเป๋าทีอาจารย์ใช้สีอะไรดีอย่างเงี้ยในที่บางทีเราไปอิงกับวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะวันจันทร์สีเหลืองสีครีมวันพฤหัสสีส้มอาทิตย์สีแดงอย่างงี้บางทีเราไปอิงอย่างนั้นไม่ได้มันต้องมีเดือนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนักษัตริย์ของจีนเขาบอกว่าสีคนที่เกิดธาตุดินนั้นควรหลีกเลี่ยงกลุ่มสีเขียวจัดๆนะฮะแต่ถ้ามีสีเขียวเล็กน้อยๆมั่งแต้มมั่งอะไรมั่งอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับนะแต่ว่าไม่ควรสีเขียวแบบเขียวสดๆเลยอย่างเงี้ยไม่ส่งเสริมครับทำให้ดูเศร้าหมองนั่นเองและอีกสีหนึ่งคนธาตุดินใช้ได้นะครับที่กลุ่มสีฟ้าสีดำและสีน้ำเงินและก็สีทองนะครับเพราะสีทองนั้นเขาเรียกว่าดินเกิดทองหรือน้ำทำให้ดินนั้นชุ่มฉ่ำก็ได้นะครับแต่สรุปแล้วนะครับว่าสีในกลุ่มธาตุนะครับว่าไม่ควรใช้เด่นๆโดดๆนะครับนั่นคือกลุ่มสีเขียวนั่นเองทุกคนครับผมชื่ออาจารย์โรจน์อริชาเสียอย่าลืมช่วยกดหัวใจกดแชร์นะครับผมยังมีคลิปดีๆเรื่องฮวงจุ้ยและเรื่องเบอร์โทรศัพท์ด้วยหลายคนอยากจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ทักมาพูดคุยกับผมหลายคนอยากจะดูเรื่องฮวงจุ้ยพูดคุยกันได้และอยากจะดูดวงอาชีพว่าทำอาชีพอะไรตรงปกและตรงโฉลกกับตัวคุณนะครับเพื่อไปใช้กับธุรกิจของท่านทักพูดคุยมาหาผมกดลิงก์กดไลน์เจอกันครับวันนี้ไปแล้วครับขอทุกคนร่ำรวยทำมาค้าขึ้นเจริญเจริญอย่าลืมนะครับกดหัวใจและกดแชร์อย่าลืมแชร์แชร์แชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับนะแล้วก็เจอกันในช่วงไลฟ์สดหนึ่งทุ่มถามตอบฟรีในเรื่องของสีอะไรต่างๆนี่แหละครับวันนี้สวัสดีครับ